สวัสดีครับ พบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับนำเสนอนะครับ GPX Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับผม แต่งทรงสวยนะครับ สไตล์ Tracker นะครับผม ตัดท้ายยูมานะครับ ล้อเดิมนะครับ ยางเปลี่ยนมานะครับผม ท่อแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายแต่งนะครับ เบาะแต่งนะครับ ชุดสีสวยนะครับผม มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับผม เครื่องเดิมๆนะครับ คันนี้กุญแจสองดอกนะครับผม มาอยู่สามหมื่นแปดนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับผม เสียงท่อเพราะๆนะครับ รถใสๆนะครับผม โดยรวมสวยนะครับ ทรงสวยๆเลยคันนี้นะครับ เปิดขายที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผม เล่มเอกสารครบนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ